ไม่รู้มีปัญหาเรื่องไฟเรื่องอะไรแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้าสองคนเลยครูว่ามันดูแบบเป็นแบบ เป็น girl group เลยนะ ว่าไหม ก็จะเป็น ถ้าเป็นสองคนก็จะเป็นของ
ไฟแบบไฟส่องอะเหรอคะ
ใช่
อ๋อเพราะหนูยืนด้วยกันแล้ว
ตรงกลางอยู่แล้วค่ะ
เราแบบไมค์เป็นไมค์แบบเป็นเหมือน Dream Girl
ไม่ใช่ค่ะไม่
อ๋อ
Dream Girl
ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ค่ะ
ถ้าลองได้นะ
หนูว่ามันจะต้องตายสักอย่างไม่ร้องก็เต้น
เอ็มนี้ได้ไหม รักที่ไม่ถึงกับสุข ทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า ก็จะเป็นของน้ำก็จะเป็นคู่แปะข้างล่างมาเลยรักที่ไม่ถึงกับสุขทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า
น้ำอยากเอาส่งมาล่ะ
รักที่ไม่ถึงกับสุข ทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า รักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาใช่
เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่
ทุก
เดี๋ยวครูเป็นจักรจันทร์
ได้
เหยียบ เอาดูว่าท่อนไหน
มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกันถูกต้องแต่มันจะมีต่างๆนะ ระวังที่มาพร้อมความอึดถูกต้อง รักที่
อันเนี้ย
เห็นภาพชัดๆสักวัน
ที่ไม่เคยเห็นภาพชัดๆสักวัน
ภาพชัดๆสักวัน
ชัดๆสักวันโอ้โหแต่
ช้าสักวัน
คือลองรถเดียวกันแค่ออกแบบต่าง
แต่น้องอะหาโน้ตพี่เจอ
อะไรนะ
รักที่ไม่ถึงกับสุข ทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า รักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงา
ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องแล้ว
รักที่มาพร้อมความอึดอัด รักที่ไม่เคยเห็นใครชัดๆสักวัน
เอ๊ะ
เลย ไอ้ยุงมันกัดอะไรตรงนี้เนี่ย
แค่นี้ก่อนไหมตั้งแต่แรกทวนนะ
โอ้ยแต่
แต่
จะขึ้นสวรรค์วัน
จำได้กะ
จำได้
เดี๋ยวกด
เครียดอีก
ได้อยู่แล้วนิดหน่อยเอง
หนูยังเครียดเลยค่ะอย่างยุงกัดหน้าหลายที่เหลือเกินรู้สึกตรงนี้จะกัดด้วย
ครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายทุกครั้งที่เธอนั้นส่งสายตาเข้ามาหากันทำให้ฉันนั้นแทบจะขึ้นสวรรค์ทั้งที่ยังยืนอยู่ตรงนั้น
ครั้งที่ยืน
ทุกครั้งที่เธอนั้นเธอส่งเสียง
ผิดอัน
ข้อความ
สูงนี่
ทุกครั้งที่เธอนั้นเธอก็ถามและเป็นห่วงฉันทำให้ฉันนั้นแทบจะดิ้นตายอยู่ตรงนั้น
เออ
ใช่เพียงคนเดียวโอ้
เก่งมาก
ที่ได้รักเธอ ที่แสนดีแล้วนะ มันจึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่ด้วยกันใช่
เป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดแต่เป็นความรักที่ไม่เคยเห็นเขาชัดๆสักวัน มีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางข้างในใจของฉัน เพียงคนเดียว โอ้ โอ้โอ้ โอ้ ทุกครั้งที่มือของเรานั้นได้มาสัมผัสทุกครั้งที่เธอนั้นมาให้ฉันฟังรู้ไหมว่าหัวใจของฉันมันแทบละลายอยู่ตรงนั้น
แล้วก็ประสานท่อนเดิม
แต่ติดที่ฉันนั้นไม่ใช่เพียงคนเดียว ที่ได้รักเธอที่แสนดีแล้วนะ ความรัก
ที่ไม่ถึงกับสุข
ทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้า รักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงา
อยู่ด้วยกัน จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดและเป็นความรักที่ไม่เคย
เป็นความชัดๆสักวัน
มีแค่ความรู้สึกอะไรนะ
ในใจของฉันเพียงผู้เดี
เย้
ยว
อ่ะทีนี้ต่อ
ยังไม่จบเอ้ยเดี๋ยวนะจบอะไรวะคีย์อ่ะไม่ใช่คีย์อะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้
คีย์อะไร
โน้ตใช่ไหม
เออโน้ต
ท่อนไหน
โอ้ยทำไมไม่ตื่น
อ๋อ
โอ้
ตบให้
จบเปล่าจบไม่เป็น
อ่ะท่อน
ให้มา
อันนี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวจดของเอ็มเหมือนกัน
เหมือนกันแต่มันเป็นคู่แปดอ่ะ
ให้ดูทีเดียว
อันนี้ใช่ป่ะ
จำได้เหรอทำไมอ๋อ C sharp C sharp
เป็นตัวเดียวกันแต่เป็นคู่แปดเอ็มก็สูงนะ
แล้วก็
เหมือนกันเลยสามแถว
ไอ
อันนี้ไม่เกี่ยว
โอเคค่ะ
ใช่แต่ว่าก็คือร้องแบบที่เอ็มร้องอ่ะใช่ละ